ห้าหนึ่งเป็นหกหกกับห้าเป็นสิบเอ็ด
ห้าห้า
รวมกันเลยนนท์
ห้าห้าห้าอะไรอ่ะ ห้าอะไรอ่ะ
เป็นเท่าไหร่ของพี่โยสิบเอ็ด
ห้าห้าอะไรอ่ะ
ไหน
แง่ ทำได้
โอ้
ห้าห้าอะไรมันจำเป้เลยอ่ะ
ทำได้ยัง เก้าเออ
เดี๋ยวยี่สิบสองก็ตึงสามสาม
ห้าห้าสาม
ห้าห้าสาม
ห้าห้าสามเออ
เหลือ
อืม
รวมกันเป็น
ห้าใหม่เมื่อกี้อะไร
รวมกันเป็นรวมกันเป็นสิบเอ็ด
ห้าห้าสามเป็นสิบสาม
สิบสาม
อ่าต่อไปอาตึง
รวมเหลือ
มันมันไม่ค่อยเข้าใจมันงงง
กี่แต้มแล้ว กี่แต้มละ
ฮะ
ลงมากี่แต้มแล้ว
ทั้งหมดกี่ทั้งหมดกี่แต้มละ
ทั้งหมดของเจโยเป็น อ่า สามสิบห้า
สามห้าแล้วอาเป็นไง
อาตึงตายยัง
เอาปากเมื่อกี้ไง
สองรอบตึง
อ้าวเหรอ
อันนี้มันรอบสองแล้วนะนนท์
ของหนูรอบสามแล้วอาตึงกำลังจะรอบที่สามเออตึงกำลังจะรอบที่สามตึงอีกรอบนึงตึง
เอ้าเหรอ โอ้ย
โอ้ยมันเร็วมาก
ราคาคุย
ตายละ
มันเร็วมาก มันเร็วมาก
ตกนอนแน่ๆ
เว้ย
อะไรอ่ะเท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ย
ว้าย
ว้าว
โอ้
ห้า
หกเว้ย
โยหนูมีโอกาสแล้ว
เท่าไหร่นนท์
อาตึงเท่าไหร่ลูก
อาตึงสามแปดเอง
แล้วโยอ่ะ
สามห้า
เฮ้ยตายหา ไม่ได้อยู่ในร้อย
โยโยมีโอกาสน้ำโย
โอ้โห
โอ้
โอ
ย้
ย
อ้า
โอ้ยหก
ว อ้าย
สิบอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เก้า อะไรน้องอุ้ยเกินแน่ๆเลย
อุ้ยเกินอ่ะ
เก้าแปดหก สามห้า
เก้า
เก้าแปดเก้าสิบเจ็ด
บวกเก้าเป็น
หกหกเป็น ยี่ ยี่ห้า
โอ้ยชนะแล้ว
อีกยี่ห้าพี่โยชนะแล้ว มาโยมาแข่ง